ผมมาทำงานอยู่ที่นี่ 7-8 ปีแล้วนะครับทำงานมาก็ขับรถมาก็หลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วครับ มีรุ่นนี้นะครับประทับใจมากดีจริงๆครับเกียร์เข้าง่ายเบรกก็ดีคลัตช์ก็เหยียบนิ่มนี่นะครับคลัตช์ก็นิ่มและการทรงตัวของรถนะครับนิ่มนุ่มนวลดีนะครับ น้ำหนักก็ดีมากๆเลยบรรทุกได้สบาย รถผมเหยียบได้อย่างใจเพราะรถผมต้องการความเร็วครับส่งน้ำแข็งให้ลูกค้าได้เร็วอย่างใจนึกเลยครับ
ทุกๆวันน่ะเสมียนของผมจะโทรหาลูกค้าเพื่อที่จะสอบถามยอดออเดอร์ว่าลูกค้าจะเอาน้ำแข็งประเภทใดจำนวนเท่าไหร่เมื่อได้ออเดอร์มาแล้ว เสมียนของผมจะรวบรวมออเดอร์ว่า พื้นที่ตรงไหนที่เราจะไปส่ง
ที่บริษัทเราจะใช้ GPS หรือระบบ Teletech ค่ะ ที่ใช้ติดตามรถน้ำแข็งทั้งหมดในตอนนี้ค่ะ
ถ้าใช้รถเล็กเราก็ใช้ไซส์เล็ก รถไซส์ใหญ่เราก็ใช้ไซส์ใหญ่แต่ถ้าสมมุติเราก็ต้องดูเส้นทางด้วยว่าเส้นทางของเราเนี่ยเส้นทางแคบหรือเปล่าถ้าเส้นทางแคบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ FRR ซึ่ง FRR ของเราเนี่ยรวดเร็วทันใจเสิร์ฟได้ทุกสถานการณ์ครับ บรรทุกหนักได้ดีมากไม่ว่าจะกี่ตันก็แล้วแต่เราสามารถ service ลูกค้าได้อย่างดีคล่องตัวในการขนส่งไม่ว่าจะไกลหรือใกล้เราสามารถส่งให้ได้ทุกที่บรรทุกหนักสบายไม่มีปัญหาครับ
ที่ทางบริษัทของผมเลือก Isuzu ฮั่วเชียงจั่นเพราะว่าทางโชว์รูม Isuzu ฮั่วเชียงจั่นเนี่ยมีการสต็อกรถเป็นจำนวนมากเวลาเราสั่งรถเนี่ยเราสามารถได้รถได้รวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็การให้บริการการให้ข้อมูลเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็เป็นกันเองนะครับทำให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจทำให้เราตัดสินใจได้เร็วนะครับแล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาโชว์รูมที่เราติดต่อมาครับ ตั้งแต่ทำธุรกิจมาเนี่ยเราเจออุปสรรคมากมายหลากหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับบุคลากรอุปสรรคเกี่ยวกับเครื่องจักรอุปสรรคเกี่ยวกับการขนส่งนะครับแต่ว่าในทุกวันนี้เราก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคนั้นมาจนมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ ผมขอแนะนำให้ ผู้ประกอบการทุกคนลองศึกษานะครับกับรถ Isuzu FRR ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใช้เนี่ยผมว่าเป็นรถที่มีประสิทธิภาพมีสมรรถภาพ แล้วก็จะยืนหยัดอยู่คู่ธุรกิจของพวกเราไปอย่างยาวนานครับ
ถ้าจะออกรถบรรทุกคันถัดไปผมจะออก Isuzu FRR แน่นอนครับ
คู่หู FRR ทนสะใจใช้แล้วรวย
คู่หู FRR ทนสะใจใช้แล้วรวย
แรงจัดประหยัดสุดต้อง Isuzu FRR เท่านั้นเยี่ยม
เต็มร้อยผมไม่ให้ร้อยนะผมให้ล้านเลยครับดีจริงๆครับ